ในการวาดFreeCAD นะครับสร้าง 3 มิติที่เป็นตัวอักษรนูนนะครับเราสามารถทำได้โดยนะครับ ก็เปิดโปรแกรม FreeCAD ขึ้นมานะครับ จากนั้น create new นะครับสร้างตัวใหม่ขึ้นมา แล้วให้เราไปเริ่มสร้างสมมุติว่าถ้าเกิดเราต้องการจะสร้างพวงกุญแจนะครับ เราก็ไปที่ part นะครับไปที่ part ก่อนนะครับ part ตอนนี้ผมจะสร้างเป็นพวงกุญแจ เพราะฉะนั้นก็สร้างบล็อกขึ้นมาเป็น cube นะครับ เอาความสูงแค่สักประมาณ 5 มิลก็พอนะครับ5มิลลิเมตรนะครับ ความสูง ความกว้าง ความยาวเนี่ยเอาสัก 30 เซนนะครับ30 มิล นะครับ ก็คือ 3 เซน ความกว้างก็เอาสักประมาณ14 นะครับ 14 14 มิลนะครับ จากนั้นแล้วเราก็มาดูภาพทั้งหมดนะครับ หมายถึงว่าให้เห็นภาพใหญ่ ทีนี้เราอยากจะได้ตัวด้านหัวท้ายเนี่ยให้มันโค้งๆนะครับ เราก็สร้างด้วย cube นะครับทำcylinder นะครับ cylinder คลิกอาจจะมองจาก top view ก็ได้นะครับ cylinder ของเราเมื่อสักครู่นี้เรา ให้ความหนามันมี 14 14 มิลนะครับ เพราะฉะนั้น diameter radius ของทรงกระบอกของเราก็ควรจะเป็น 7 นะครับ 7 มิล จากนั้น ดับเบิลคลิกเข้าไปก็ได้นะครับ เข้าไปเพื่อจะขยับมันนะครับ ก็คือขยับเลื่อนไปตามแนวแกน y นะครับ ตามแนวแกน y ซึ่งเราก็ สามารถจะเลื่อนคลิกทีละตัวก็ได้นะครับ ก็คือเลื่อนไป 7 มิล นะครับ 7มิลลิเมตรมันก็จะมาครอบตัวด้านหัวพอดีนะครับ คลิกโอเค จากนั้นมาลองดูนะครับภาพด้วยความที่ cylinder ของเราเนี่ยมัน สูง 10 มิลนะครับ เราก็ยังไม่ลดขนาดมันนะครับ เรายังไม่ลดขนาดมัน Copy มาก่อนนะครับ ก็กด Ctrl C ก็ได้นะครับ แล้วก็กด Ctrl V นะครับ ตัว V นะมันเป็นการ Copy นะครับ จากนั้น เราก็เลื่อน cylinder ตัวที่ 2 นะครับ ตอนนี้ 2 อันมันซ้อนกันอยู่นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะไปคลิก 3 จุดตรง placement ก็ได้นะครับ แล้วเรารู้ว่าความยาวของตัว cube เนี่ยมันยาวอยู่ 30 มิลนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ขยับได้เลยนะครับ กรอกตัวเลขเข้าไปเป็น 30 นะครับ เลข 30 เข้าไปที่นี่นะครับ จากนั้นแล้วก็กดโอเคนะครับ ตัว cylinder ตัวที่ 2 ก็จะมาโผล่ที่นี่นะครับ ทีนี้เราอยากให้ 2 ตัวนี้มันสูง 5 มิลนะครับ เพื่อให้มันเท่ากับระดับของไอ้ตัว cube ตัวแรกที่เราสร้าง เราจะเลือก 2 ตัวนี้ก็ได้นะครับ คลิกทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ จากนั้นแล้วเรามาแก้ความสูงนะครับเป็น 5 นะครับ กด คีย์เข้าตัว 5 เข้าไป เราก็จะได้ละตัวนี้มันหดสั้นเข้ามานะครับ จากนั้นเจาะรูครับเจาะรูคราวนี้เราอยากจะเจาะรูที่ตรงหัวของตัวพวงกุญแจของเรานะครับ เราก็สร้าง cylinder อีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ cylinder ตัวที่3นะครับ ตัวนี้เป็นรูนะครับ เราจะเจาะรูรูเอาความเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่สมมุติเอาสักเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง 4 ก็คือรัศมีก็คือ2นะครับ ดู top view เราก็จะเคลื่อนไปให้เป็นอยู่ประมาณแถวนี้นะครับ ย่านตรงกลางตรงด้านหัวเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะคลิกเมื่อสักครู่double click เข้าไปในนี้นะครับ เป็นวิธีหนึ่งที่เข้าไป access ในการแก้ x y z นะครับ หรือคลิกเข้าไปที่ placement นะครับ แล้วก็คลิกตัว 3 จุดตัวนี้นะครับ เลื่อนนะครับตามแกน y นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้อยู่ในแนวแกน y เพราะฉะนั้นก็เลื่อนแกน y ขึ้นไปนะครับ คลิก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 นะครับ จริงๆก็คือ 7 นั่นเองนะครับ จุดศูนย์กลางมันจะตรงกันนะครับ จากนั้นแล้วเราเลื่อน x x ไปในแนวนี้จะตรงข้ามกับจุด หัวลูกศรของแกน x เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นการลดค่านะครับ ก็ขยับไปตามความเหมาะสมนะครับ เราชอบขนาดไหนนะครับ สมมุติว่าผมเอา-4นะครับ แล้วก็กดโอเค กดโอเค ดูใน 3 มิตินะครับ จะพบว่าตรงเนี้ยเราอาจจะยังไม่ชัวร์ถ้าโดยปกติผมจะให้มันเห็นมันทะลุชัวร์ๆเราก็อาจจะ ลด ตัวแกน Z ให้มันต่ำลงมาอีกนิดนึงนะครับ ให้เห็นว่ามันทะลุแน่ๆนะครับ โอเค ถ้าได้เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกโอเคเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราเลื่อนมาเราจะพบว่าเนี่ยตัว cylinder ตัวที่เป็นตัว top ตัวทรงกระบอกตัวเล็กเนี่ยมันทะลุแล้ว นะครับ ดูภาพ 3 มิติ จากนั้นเราก็จะทำการ merge นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ผมจะสร้างพวกรูปภาพต่างๆเนี่ยผมมักจะทำเป็นเวอร์ชัน draft ก่อน ก็คือยังไม่มีการ cut ไม่มีการรวมนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นตัวเนี้ย ใช้กดเลือกชื่อเข้าไปแล้วกด F2 นะครับ F2 แล้วก็เปลี่ยนเป็น underscore แล้วก็ ต้องเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับ คลิกที่ตัวชื่อนะครับ คลิกตัวชื่อเสร็จแล้วก็ F2 นะครับ แล้วก็เราอาจจะใส่บอกไปว่าเราจะทำอะไรกับมันนะครับ ก็คือ cut นะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะ cut นี่คือตัวที่เราจะมา cut กับตัว main body นะครับ ตัว cube เนี่ยเป็น main body เราก็อาจจะใส่คำว่า main body เข้าไปนะครับ เป็น main ผมชอบใช้ตัว main แล้วก็ body main body ตัวนี้คือตัวหลักหมายกับเหมือนกับตัว body หลักนะครับ แล้วตัว cylinder หัวท้ายเนี่ย เราจะเอามา merge หรือเอามา union กับ main body เราก็อาจจะตั้งชื่อมันกด F2 นะครับ คลิกเข้าไปแล้วอาจจะเปลี่ยนชื่อจาก cylinder เป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ เป็นกด F2 ใหม่นะครับ คลิกเข้าไป underscore แล้วก็เป็น union กันลืมนะครับ union นะครับ เสร็จปุ๊บคลิกตัวนี้กด F2 นะครับ แล้วก็มาคลิก underscore เป็น union Union นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้เขียนผิด เดี๋ยวขอแก้นิดนึงนะครับ union โอเค เพราะฉะนั้นจากเนี้ยนะครับ ชุดเนี้ยเราจะเซตให้เป็น draft เพราะฉะนั้นก็คือเราสามารถปรับแก้ขนาดต่างๆได้นะครับ อพอได้รูปนี้เสร็จนะครับ สิ่งต่อมาเราก็อาจจะ save นะครับ save ไว้นะครับ เป็น key ring นะครับ แล้วก็ draft ก็คือยังไม่ตัดอะไรเลยนะครับ save ไว้ที่ desktop oops โอเค เป็น key ring 2 ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ที่ไว้ที่ desktop ก่อนนะครับ โอเค ได้เป็นรูปนี้แล้ว นะครับ จากนั้นแล้ว เผื่อเราแก้นะครับ เสร็จแล้วเรามาลอง cut ตัดอะไรต่อมีอะไรต่างๆกันนะครับ ก็ merge ก่อนนะครับ merge ก็คือ union นั่นเองนะครับ ก็เอาคลิกเลือก 3 รูปเนี่ย แล้วก็ union นะครับ union เสร็จปุ๊บ ได้เป็น fusion ขึ้นมา เอา fusion เป็นตัวตั้ง แล้วก็มา cut ด้วย cylinder นะครับ cut นะครับ เมื่อกี้ union ตัวนี้ cut นะครับ cut เข้าไปเรียบร้อย เราจะได้เป็น ถ้าเราดูก็เราก็จะเห็นว่ามันตัดทะลุแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีเส้นพวกอย่างนี้อยู่นะครับ เป็นเส้นลายเดิมที่มันค้างไว้เนี่ย สิ่งที่เราอยากจะทำนะครับ หรือว่าปกติที่ผมนิยมทำก็คือว่าเราเลือกมาแล้วเราเลือกชิ้นงานที่เรา cut นะครับมาแล้วก็ ไปคลิกที่ part แล้วก็ refine shape โอเค เอาละ ต่อไปเราจะวาดตัวอักษรแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปวาดตัวอักษรเนี่ยนะครับ โดยตัว FreeCAD 0.2.0 เนี่ยนะครับ ข้อแนะนำคือให้วาดตัว part ขึ้นมาก่อน ให้ตัววาดตัวหลักนี่ขึ้นมาก่อน ถ้าเราไปวาดตัวอักษรนูนขึ้นมาก่อน แล้วเรามา union กับตัวชิ้นงานตัวพวงกุญแจเนี่ยมันบางทีมันอาจจะไม่ได้ตัวพวงกุญแจนะครับ อันนี้ก็คือออเดอร์ของมันนะครับลำดับขั้น พอได้ตัว cut ที่เป็นตัว key ring ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องเลือก top view นะครับ คลิก top view ขึ้นมานะครับ ก่อนที่เราจะไปเลือกตัว draft นะครับ draft เนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้เขียน ตัวอักษรนะครับ เลือก draft นะครับ draft เสร็จเรียบร้อยแล้ว สังเกตนะครับว่าเส้นของเราเนี่ยจะอยู่เส้นตรงนี้มันจะมีเส้นสีแดงนะครับ ซึ่งเป็นเส้นจุดอ้างอิง แล้วก็มีเส้นสีเขียว 2 เส้นนี้ตัดกันที่จุด 00 นะครับ ตรงนี้ตำแหน่งนี้คือ 00 นะครับ โอเคทำไมต้องพูดถึงตัวนี้ เดี๋ยวเราจะซ่อนตัวรูปภาพตัวนี้กัน ตัว key ring ที่เป็นตัว body ของมันนะครับ วิธีการซ่อนหรือว่า hide ซ่อนมันไว้เนี่ยก็คือเลือกชุด cut นะครับไปที่ view นะครับ view เสร็จเรียบร้อยแล้วจาก visibility หรือว่าการมองเห็นจาก true เนี่ยให้เราเปลี่ยนเป็น false ถ้าเปลี่ยนเป็น false ปุ๊บมันจะหายแต่จริงๆ ชิ้นงานยังมีอยู่นะครับ ชิ้นงานจะยังมีอยู่ เสร็จแล้วเรามาเลือกที่ตัว S นะครับ ตัว S ที่เป็น shape from text นะครับ เวลาที่เรา install ตัวนี้หรือว่าเปิดมาใหม่ๆเนี่ย ไฟล์มันอาจจะไม่มีตัว S อยู่นะครับ ก็คือบางทีมันจะโดนซ่อนไว้นะครับ มันจะโดนซ่อนไว้ ให้เราดูที่ตัวรูปที่เป็นเหมือนเส้นแล้วก็มีจุดเหลืองๆเนี่ยนะครับ วิธีการสิ่งที่ผมนิยมใช้ก็คือเลื่อนมันขึ้นไปข้างบนซะนะครับ เลื่อนขึ้นไปหรือหา space ให้มันหรือไม่ก็ขยายภาพมันออกมานะครับ เราก็จะได้ว่าเนี่ยรูปของเราเนี่ยมันก็จะมี option ให้ครบเลยนะครับ เลือก S นะครับ S ขึ้นมา ตัวนี้คือ text นะครับ พอเราคลิก S ปุ๊บมันจะให้เราเลือกว่าความสูงความยาวอะไรต่างๆ เท่าไหร่ ให้เราพิมพ์ text เข้าไปนะครับ อย่างเช่น ผมบอกว่าเป็น office นะครับ office นะครับ office อาจจะไม่อาจจะยาวไป เอาเป็น work ก็แล้วกันนะครับ work work เสร็จแล้วมาเลือกฟอนต์นะครับ ฟอนต์เนี่ย font from file นะครับ font file เนี่ยเราคลิกที่จุด 3 จุดตัวนี้นะครับตอนนี้ผมเลือกไว้นะครับเป็นมาที่ My Computer นะครับ ไปที่ Windows นะครับ Windows เสร็จแล้วก็มาคลิกที่ font คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นพิมพ์นะครับ ฟอนต์เรามีฟอนต์อะไรเราก็เลือกมา ฟอนต์อักษรไทยเนี่ยก็ลองดูนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันต้องเป็น True Type Font นะครับ มันถึงจะได้ตัวอักษรออกมานะครับ ก็ผมใช้ Times นะครับ Time นะครับ ก็เลือกมาคลิก Times เสร็จแล้วก็ Open นะครับ Open ตอนนี้มันจะให้เราคลิกว่าจุดที่เราจะให้เป็นจุดเริ่มต้นของตัว text ตัวนี้อยู่ที่ตรงไหนนะครับ ผมสมมุติว่าผมคลิกข้างล่างคลิกข้างล่างปั๊บนะครับ เสร็จแล้วก็มาโอเคนะครับ เราก็จะเห็นคำว่า work เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ลองดูเอาไอ้ตัวแท่นของเราอ่ะกลับขึ้นมานะครับ ไปคลิกที่ cut ตัวนี้ที่เป็นตัว key ring ของเรา visibility เราเซตให้มันเป็น true นะครับ double click เข้าไปนะครับ เลือก true เราจะพบว่าไอ้ตัว work ของเราเนี่ยมันอยู่ข้างล่างมันหลุดกรอบออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการนะครับเราต้อง move นะครับ เราก็จะเลื่อนขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจากจุดตรงนี้นะครับ เอาซ่อนกลับไปอีกทีหนึ่งก่อนนะครับเลือกเลยก็ได้นะครับ เลือก work แล้วก็มาคลิกที่ move นะครับ ชุด move จากนั้นเราก็ move มันขึ้นมานะครับ move มันขึ้นมาจะพบว่าตอนนี้เราอาจจะดูยากแล้วนะครับ คลิกเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เอา ตัว true เนี่ยเปลี่ยนเป็น false ซะก่อน โอเคนะครับ ได้แล้ว น่าจะได้แล้ว หรือเราอาจจะเลื่อนเมาส์ไปนะครับ ไปที่ shape string นะครับ shape string เราก็จะเห็นคำว่า work เราอาจจะอยากให้มันขยับมาอีกนิดนึงนะครับ เราก็เลื่อนคลิกแล้วก็เลื่อนเข้าไปนะครับ ในที่นี้ผมค่อนข้างโอเคกับมันแล้วนะครับ เราก็ได้เป็นรูปนี้ ทีนี้ตัวอักษรนี่มันไปอยู่ตรงไหนนะครับ บางทีถ้าแบบเอ๊เหมือนกับมันซ่อนตัวเนี้ยตัว text ยังเป็น text ในแกนในระนาบอยู่ในระนาบ x y อยู่นะครับ ยังไม่มีความนูนขึ้นมานะครับ ถ้าเราอยากเห็นว่าตัว text มันอยู่ตรงไหน จริงๆ มันซ่อนอยู่ข้างหลังข้างหลังของตัว key ring body นะครับ คลิกกลับเข้าไปคือดูจากด้านท้ายเนี่ยนะครับเราสามารถเลื่อนได้นะครับ เราก็จะอยากจะเลื่อนมันเราก็เลื่อนไปขยับไปขยับมานี่ก็แล้วแต่นะครับ สมมุติเราเลื่อนเลื่อนไปแล้วนะครับคลิกอีกทีหนึ่งได้มาแล้ว นี่คือจากมองจาก bottom view นะครับ คือจากด้านล่างนะครับ ดู top view เราจะมองไม่เห็นเพราะมัน shape มันบัง หรือว่าถ้าเราอยากเห็นภาพทั้งหมดอีกทีนึง ไปดูที่ draw style นะครับ ก็คือไปเป็น frame นะ wireframe นะครับ ตอนนี้ wireframe นี่ก็คือเห็นเฉพาะเส้นนะครับ เราจะรู้แล้ว โอเค มันขยับตำแหน่งถูกต้องหรือเปล่านะครับ พอได้เรียบร้อยตรงนี้ wireframe as is ก็คือบังบังไป ตอนนี้เรายังอยู่ในworkbench ที่เป็น draft อยู่นะครับ เสร็จปุ๊บ เราจะทำการยืดตัวอักษรให้มันสูงขึ้น หรือว่าที่เราเรียกกันว่า extrude นะครับ เราก็เปลี่ยนโหมดกลับมาเป็นที่ part นะครับ part นะครับ แล้วก็ shape เนี่ยเราshape string ตัวเนี้ยเราคลิกเข้าไป1ทีนะครับ แล้วก็ไปเลือก extrude นะครับไอตัวที่เป็นกล่องแล้วก็มีลูกศรพุ่งขึ้นข้างบนนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เราจะพบว่ามันจะมีให้เลือกว่า along หมายถึงว่าเคลื่อนขึ้นมาตามแนวแกน z เนี่ยนะครับเท่าไหร่นะครับ ในที่นี้ default มันคือ 10 เลข 10เลข 10 ก็โอเค อาจจะบางคนอาจจะสักเมื่อสักครู่ตัวแท่นเราสูงขึ้นมา5มิลนะครับ5มิลลิเมตรเราอาจจะเซตตัวนี้สัก 8มิลลิเมตรนะครับ ก็คือเลือกเป็น 8 นะครับ คลิกโอเคนะครับ คราวนี้เราจะเห็นแล้วว่าตัวอักษรมันนูนขึ้นมา อยากรู้ว่ามันโผล่ขึ้นมานะครับ อยากรู้ว่ามันนูนขึ้นจริงหรือเปล่า เราก็มาคลิกที่ isometrics นะครับ มันได้แล้ว ได้เป็น 2 รูปแล้ว เพราะฉะนั้น ตอนที่เราจะสั่ง print ตอนนี้มันเป็น 2 ชิ้นงานอยู่นะครับ เป็นตัว text กับตัว cut นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รวมกันก็คือเลือก cut แล้วก็กด control ค้างไว้ แล้วก็เลือก extrude จากนั้นแล้วก็ union นะครับ union กันนะครับคราวนี้มันก็กลายเป็นชุด key ring ของเราแล้วนะครับ แล้วเราก็สามารถ export ออกไปได้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการในการสร้างตัวภาพนะครับ หรือว่าตัว text นะครับ ตัว text ให้มันนูนขึ้นนะครับ โอเคครับ ก็ไปลองทำดูนะครับ อันนี้ไม่ยากครับ ไม่ยากนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ